สวัสดีครับผมสงครามครับจาก smarttractor นะครับวันนี้ได้สมาชิกเพิ่ม1คันนะครับ เป็นอีสกินะครับอีสกิแลนฮอปนะ18แรงครึ่ง พวงมาลัย power นะครับเครื่อง3สูบ เครื่อง3สูบยางดีครับยางสวยครับเครื่อง3สูบนะครับ สวยๆเลยเครื่องติดง่ายนะครับ ชั่วโมงทำงาน เดี๋ยวนะข้างนี้ไม่เห็น เดินไม้ใช้ได้หมดนะครับเดินไม้ใช้ได้หมดนะครับ มีบุบนะฮะมีบุบมีสนิม หางนะครับตรงนี้ปรับ ไฟฟ้านะครับปรับได้นะครับหางปรับได้ ตรงนี้นะ แต่ไฮดรอลิกหลังยกขึ้นลงนั่นปกตินะครับเป็นแมนนวลปกตินะ เป็นแมนนวลปกตินะครับ ชั่วโมงทำงาน 1,994 ชั่วโมงนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ สตาร์ทได้ดูนะครับ ครับ สตาร์ทติดง่ายครับ ครับให้ดูไอนะครับให้ดูไอก่อน ครับ เครื่องดีนะครับไม่มีไอนะครับ เครื่องดีไม่มีไอ ให้ดูน้ำนะครับ น้ำไม่ดันนะครับน้ำไม่ดันน้ำดีนะครับน้ำยังเขียวอยู่เลย ครับท่านใดสนใจเนี่ยติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ 0822804603 คันนี้เดี๋ยวทำสีใหม่นะครับ ทำสีใหม่ พวงมาลัย power ตอนนี้ ยังใช้ไม่ได้เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวทำสีใหม่นี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ทำสีใหม่นะครับ มีบุบ นะครับตอนนี้กรอบมันนี่อยู่นี่ครับ ครบนะครับมีฝาข้างฝาครบทุกอย่าง ฝาข้างครบนะครับ กระจังหน้าครบ กระจังหน้าครบนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเอาให้ดูอีกทีนึงนะครับ ถ้าใดสนใจก็จองได้นะครับจองไว้ก่อนได้นะครับ จองไว้ก่อนได้นะครับ โทรมาจองได้ที่เบอร์ 0822804603 นะครับ ครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ